วันนาย้ายกิจการไปที่โคราชแกก็นำของสองสิ่งที่แกขาดไม่ได้นั่นคือการไหว้เจ้าด้วยส้มและคนใช้ที่รู้ใจไปด้วย
ย้ายมาอยู่ใหม่ขอให้รวยรวยขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ฮ่า นี่ก็ย้ายมาจะเดือนแล้วนะส้มก็ไหว้ทุกวันทำไมลูกค้าเข้าร้านเราน้อยจังเอางี้ พรุ่งนี้แกลองไปซื้อแล้วลองมาไหว้ดูสิ เผื่อจะดีขึ้น
และวันรุ่งขึ้น
ส้ม บ้านมานี่สิ
คะมีอะไรคะ
แกไหว้เจ้าหรือยัง
ไหว้แล้วค่ะ
ใช้อะไรไหว้
ก็ส้มไงคะ
ใช้ส้มไหว้แล้วนี่อะไรส้มยังเต็มถุงอยู่เลยแกใช้อะไรไหว้
ก็หนูใช้ส้มเนี่ยค่ะไหว้
ส้มอะไร ฮะส้มตำ
อ้าวเปิ้ลเปลี่ยนส้มเจ๊เป็นส้มตำซะแล้ว
แกใช้ส้มตำเนี่ยนะไหว้เจ้าตายแล้วเจ้าเผ็ดตายเลยเจ้าเนี่ยเคยกินพริกซะที่ไหนแล้วเอาออกไปเดี๋ยวนี้
แต่ว่าคุณนายค่ะก็นี่มันก็ส้ม
เอาออก ฮัลโหลคะ ปูนสิบถุงเหรอคะที่ไหนคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวส่งให้นะคะ ฮัลโหล ทรายสองคันรถเหรอคะที่ไหนคะค่ะค่ะเดี๋ยวจะส่งให้เลยค่ะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮะอิฐบล็อกสองร้อยก้อนค่ะค่ะเดี๋ยวจะส่งให้เลยนะคะค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆลูกค้าก็โทรมาสั่งของมากมาย
เปิ้ล
เอาออกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเอาออกเลยเอาตั้งไว้อย่างนี้เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเอาส้มตำไหว้เจ้าลูกค้าโทรสั่งไม่ขาดสายเลยเนี่ย
คุณนายค่ะเนี่ยมาจังหวัดอะไรคะ
โคราช
แล้วนี่เจ้าอะไรคะ
อ้าวก็เจ้าที่ไง
ค่ะไหว้เจ้าที่โคราชก็ต้องไหว้ด้วยส้มตำเนี่ยไม่ใช่เจ้าที่ปักกิ่งนะคะจะได้ไหว้ด้วยส้ม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮะ ให้เหมาทั้งโครงการเลยเหรอคะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะเสียค่ะเดี๋ยวฉันไปติดต่อนะคะค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยเปิ้ล นี่นี่ เอาตังค์นี่ไปซื้อส้มตำไทยนะแล้วก็เพิ่มข้าวเหนียวเพิ่มลาบ
ค่ะ
น้ำตกแกเหมาไว้ทั้งร้านเลยนะมีอะไรเอามาให้หมดเลยนะเต็มที่เต็มชุดเลย
ได้เลยค่ะ
เราจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยังไงเป็นเพียงความบังเอิญหรือของไหว้จะถูกกับเจ้าที่จริง